สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกทริคในการใช้โปรแกรมช่วยเทรด C-Panel นะครับ จากซิกที่เราได้กรอบราคามานะครับ อย่างเช่น กรอบราคานี้ที่เราได้มานะครับ คู่เงินของ GBP USD นะครับ จะให้แนวรับอยู่ที่ 1.25300 เป็นแนวลงมาเลย 24900 4550 นะครับ ถึง 2420000 นะครับ ตรงนี้แล้วเราจะเอามาประกอบใช้กับตัวโปรแกรม C-Panel ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราคำนวณก่อนนะครับคำนวณก่อนว่าแนวรับแรกนะครับ อยู่ที่ 125300 นะครับ ก็จะเป็น 25300 ลบด้วยนะครับ แนวสุดท้ายนะครับที่เราจะวางกรอบลงไปก็คือ 24200 ออกมาได้ 1,100 จุดนะครับ ถ้าเราจะเล่นตั้งแต่รับแรกถึงรับสุดท้ายนะครับ 4 แนวรับนี้ระยะจะอยู่ที่ 1,100 จุดนะครับ จากนั้นเราได้แล้วถ้าเราจะคำนวณวาง 1,100 จุด เราก็มาที่โปรแกรม C-Panel ของเรานะครับ ให้ดูว่ารับแรกเนี่ยก็คือ 25300 อยู่ตรงไหนนะครับ กับราคาปัจจุบันห่างกันประมาณ 290 จุดนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราปรับที่ config นะครับ ใน input นะครับ ที่ตัว first step price นะครับ เป็น 290 จุดนะครับ โอเค แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นให้เรามาคำนวณว่าไอ้ 1,100 จุดเนี่ย เราจะใช้จำนวนกี่ไม้ กี่ออเดอร์นะครับ ระยะเท่าไหร่ หลอตเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ผมใช้หลอต 0.01 ที่ระยะ 100 110 ไม้ก็ต้องเป็น 11 ไม้ครับเราจะใช้ 11 ไม้นะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็น buylimit นะครับ เพราะเมื่อราคาลงมาแนวตามแนวรับเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับ ผมเลยใช้ buylimit เข้ามาทำงานนะครับ เมื่อคำนวณเสร็จผมก็จะกดโอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เราจะสามารถวางโซนแนวรับ ด้วยโปรแกรม C-Panel สะดวกเลยนะครับ หรือเราอยากจะเทรดด้านเซลล์ด้วยนะครับ กรอบนี้เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการทำนะครับ โอเค ถ้ามีทริคใหม่ๆที่ใช้งาน เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ